ตอนนี้กลายเป็นผู้ติดเชื้อโควิด -19 ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คืออดีตนายกรัฐมนตรี 4 สมัยของอิตาลีซิลวิโอ เบลุสโคนีค่ะวัย 83 ปีแล้วนะคะ แล้วเขาก็เปิดเผยว่าตอนนี้เขาเองเป็นผู้ติดเชื้อโควิด -19 แบบไม่แสดงอาการค่ะ คืออายุมากแล้วหลาย ๆ คนก็กังวลใจนะคะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีที่อาการนั้นค่อนข้างคงที่ไม่ได้มีอาการหนักนะคะ ตอนนี้เขารู้ตัวว่าติดเชื้อโควิด -19 ก็พยายามกักตัวอยู่แต่ในบ้านนะคะ แม้ว่าตอนนี้เนี่ยที่อิตาลีเองกำลังจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นก็ตามค่ะ ล่าสุดนายซิลวิโอ เบลุสโคนีได้รับการยืนยันว่าเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 นะคะ ตอนนี้เขากักตัวเองอยู่ที่บ้านค่ะ ขณะที่แพทย์ประจำตัวของเบลุสโคนีคืออาเบโต ซังรินโยที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลซานราฟาเอลในเมืองมิลาน กล่าวกับทางสำนักข่าวแอดโครโนสว่าอดีตนายกรัฐมนตรีวัย 83 ปีติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการนะคะ แต่ก็ตัดสินใจไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะสำหรับแบลุสโคนีจะทำงานจากที่บ้านในเขตอาร์คอร์ใกล้กับเมืองมิลาน และสนับสนุนการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งของผู้สมัครจากพรรคฟอร์ซ่าอิตาเลียพรรคกลางขวาของเขาในการเลือกตั้งท้องถิ่นที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนนี้นะคะคุณผู้ชม นักการเมืองทุกกลุ่มเองค่ะพอทราบข่าวว่าอดีตนายกรัฐมนตรี 4 สมัยของอิตาลีติดเชื้อโควิด -19 ก็ต่างส่งข้อความทั้งสนับสนุนทั้งให้กำลังใจนายแบลุสโคนีนะคะ สำหรับอิตาลีก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการระบาดหนักในยุโรปค่ะ ผู้ติดเชื้อมากกว่า 270,000 ราย เสียชีวิตมากกว่า 35,500 รายนะคะ คือเขาควบคุมการระบาดได้แล้วตั้งแต่การระบาดในระดับพีคหรือว่าสูงสุดซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ หลังจากที่คุมได้ก่อนหน้านี้ปรากฏว่าอิตาลี พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวนมากขึ้นอีกครั้งในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา นั่นก็ทำให้ผู้เชี่ยวชาญต้องออกมาตำหนิเลยค่ะ ว่าเป็นเพราะว่ามีการรวมกลุ่มกันของประชาชนในช่วงวันหยุด แล้วก็มีการใช้ชีวิตในช่วงเวลากลางคืน หรือว่าออกไปท่องเที่ยวสถานบันเทิงต่างๆด้วยค่ะ
อืม